วันนี้ครับเราจะมาให้พี่เนี่ยเป็นกรรมการ
อืม
ผมกับโจเนี่ยจะแข่งกันตีกลองให้พี่ดู
อืม อืม
แล้วดูว่าพี่เคนจะทายถูกจากคนไหน
ในใครอ๋อ กลับมานั่งเลย
สวัสดีครั
สวัสดีคร บ
บ สวัสดีครับ
เฮ้ยแผลสดเป็นไงฮะ
โอ้โหมันก็ยังเจ็บอยู่ดีครับอ๋อไม่ใช่
ใช้อะไรดีแผลสดใช้อะไรดี
ฮะ
ใช้ซีมาดิ
ไม่ใช่อันนั้นมันคัน
สรนังคัจฉามิ
แผลสดก็ต้องเบตาดีน
แล้วเพลงใหม่คุณเป็นไงครับเนี่ยเรียกข่าวว่าใกล้100 ล้านแล้วนี่
ใช่
ขาดอีก 999,000 กว่า
เพลงกูหายไปแล้วเพลงกูหายไปแล้ว
ไอ้เวรเลย
ยังไงแผลสดเป็นไง feedback นี้ถล่มทลาย
ไอ้วันที่ถ่ายมันยังไม่ปล่อยไงเราก็ไม่อยากโม้
โม้สักหน่อย
แต่หวังว่าหลังจากที่ทุกคนได้ยินคลิปนี้ลองไป search คำว่า ZEAL แผลสดครับไปฟังดูไปดู
แล้วลอง
MV แล้วบอกมาหน่อยว่ารู้สึกยังไงบ้างคอมเมนต์กันเข้ามา
คอมเมนต์เข้า
ครับผม
ฝากเพลงใหม่ของ
มา
ZEAL ด้วยนะครับ
ครับผม
เจอกันครับทุกคน
ครับผมจะไปได้หรอครับโอ้คุณ
ยังไง
ไงต่อไงต่อ
วันนี้ครับเราจะมาให้พี่เนี่ยเป็นกรรมการ
อืม
ผมกับโจเนี่ยจะแข่งกัน
อืม อืม
ผมจะมาตีกลองให้พี่ดู
อืม
แล้วพี่จะทายถูกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงคิดอะไรอยู่
เอ้า
กูอีกแล้วเหรอ
ทำไมอ่ะมึงรู้ไหมว่า
ว่า
กูตีไม่เป็น
กูว่ากูก็ไม่เป็นนะ
นี่ก็ไม่เป็น
เอาเลย
นี่ตีเป็นที่ไหนเล่า
ไม่ค่อย
มา
ก็เดี๋ยวใครตีชัดกว่าแล้วแบบพี่ทายถูกอ่ะ
พี่ชัดมาด้วยเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงชัดเจน
โอเคโอเคโอเค
ไม่ใช่ชัดบอดี้สแลม
เออ
ก็ถ้าใครตีชัดเจน
อ๋อโอเค
อันนี้รู้เลยว่าเพลงอะไร
ก็ถือว่า
อธิบายกฎ
present ได้ใกล้เคียงจนมือกลองรู้
อะไรประมาณนั้นเราจะตีเพลงเดียวกันนะครับในโจทย์เดียวกันผัดกันตีแล้วดูว่าพี่เคนจะทายถูกจากคนไหน
อ๋อ ในใครอ๋อ
ถ้าทายผิดทั้งคู่
พี่โง่อย่างเงี้ยเหรอถ้าทายผิดเป็นพี่โง่อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่
ไม่
อ๋อ
พี่เก่งอยู่แล้ว
พี่ไม่โง่แล้ว
ครับ
พี่โง่มาเยอะแล้ว ผมไม่ใช่พี่ ผมก็
มึงอย่าเอาเรื่องจริงมาล้อเล่นดิ
โถ่เอ้ยโถ่เอ้ย
ไปเลยเตรียมตัวกันครับเดี๋ยว
ไปไหนอ่ะ อ๋อตามแบบ
เตรียมตัวเลย
ตามวงการมันตัดปึ๊บงี้อ๋อโอเค
เดี๋ยวเราถ่ายชิ้นชาติเอาไว้ปุ๊บ
โอเค
พี่เคนพี่ถ้าสมมติพี่รู้แล้วเนี่ยยังไม่ต้องพูดนะพี่สมมติว่า
รอให้คนก่อน
ใช่รอให้คนตีก่อนถ้าสมมติว่าตีชัดทั้งคู่พี่ตัดสินจากความชัดเจน
อ๋อโอเค
ตัดสินจากความชัดเจนนะ
เย้ยเหี้ยตื่นเต้นตื่นเต้นกว่าแข่งแล้วอีกไอ้เหี้ย
ดูนะครับว่าสองคนนี้ใครจะปีนเกลียวนะครับใครจะไปตีชัดนะครับเดี๋ยวอ๋อ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ชัดบอดี้สแลม ผมคนแรกครับทุกคน
กลับบ้านเลยได้ปะ
เดี๋ยวดิ
เฮ้ย
คนนี้ดูมีบีดมีอะไรกว่านะ
บอกชื่อเพลงมาดีกว่า
ยิ่งโตมันก็ยิ่งสวย
เฮ้ย
รู้ได้ไงรู้ได้ไง
มันเป็นลักษณะ groove เหมือนกลองไทยไงดึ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 งแค่นี้มารู้แล้ว จบแค่นี้รู้แล้ว ดูลักษณะเหมือนเขาไปลื่นกว่ามันตีตะกุกตะกักตะกุกตะกักเอ้ย
You don't want some
เหลืองเหลือง
เอา
ไม่น่าชม
บ้านผมเรียกเอิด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 
แล้วผมตีเมื่อกี้ชัดไหม
คือตีอ่ะรู้แต่ว่ามันคือกักคือกัก
อ๋อ
ก็ไม่นึกว่าจะแบบไม่เตรียมตัวมาเหมือนกันอะไรเงี้ย
ทุกวันนี้มันเตรียมเหรอพี่
ตีไม่เป็น
อ๋อโอเค
ผมตีไม่เป็นนะคุณการ
ที่แต่ก่อนขึ้นไปตีขึ้นห้องขึ้นห้องนะตีใหญ่เลยนะ
ตีกลอง
ที่ใต้ปะ
เพลงที่สองครับ
ไอ้เหี้ยนี่เอา
โหกูตีไม่ได้แน่เลย
เฮ้ย โดนดักมาแล้ว
มีอะไรเข้าไป เดี๋ยวผมแปลให้ มันตีไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกพี่
อ๋อ
นี่เดี๋ยวดูกูนี่
ให้มันไปคุยกันสองคนไม่เอาเลย
มา เชี่ยดูมือสั่น สั่นจริง เอ้ยเชี่ยอะไรนะขอโทษขอโทษ
ตอนนี้ตีครบกันสองคนแล้วครับพี่เคนถึงเวลาต้องตอบแล้วครับ
ตาใสเลยเห็นไหม
ตา
เหมือนไม่รู้เรื่องอะไรเลยแบบ
เออ
แต่ให้เดาก็น่าจะเป็นบอดี้สแลมนี่ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยยาพิษหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้คือเราตีชัดหรือแค่เก่งวะ
ไม่ใช่พี่ชัดเก่งที่คิดลูกมาแค่แบบทำให้คนตีไม่เป็นอ่ะตีแล้วเรายังรู้สึกว่ามันใช่อ่ะ
อ้าวถูกครับให้คะแนนใครครับ
ผมว่าคุณนี่ชัดสุด
เฮ้ย
จริง
ผมตีอย่างชัดเลยนะเมื่อกี้
จริงไหมเนี่ย
ใช่ผมตีอย่างชัดเลย
โอ้โห
มึงก็อืดไป มึงก็อืดไป ข้อที่3ครับ มา เอ้ยพี่เคนผมตีชัดมากเลยนะพี่
เชี่ยมึงเจอกู
อะไรแปลว่างูนะ
เฮ้ย เอ้ยเชี่ยยังไงวะ
พี่
เอ้ยเชี่ย
ให้เวลาซ้อมชั่วโมง
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เฮ้ย เฮ้ย กลับมานั่งเลย
ต้องได้ดิบอกกันว่าตอนนี้ตีครบ2คนแล้วครับตอนนี้พี่เคนต้องทายแล้ว
สมาชิกมี4คน
รู้สึกว่าเพลงนี้เขามารวมกัน ใบให้
สมาชิกมี4คนแต่ว่าเพลงนี้เขามารวมกัน
เขา collab กันเลย
collab กันด้วย
หนึ่งอัลบั้มเลยอ่ะ
หนึ่งอัลบั้มเลยเหรอ
ใช่
รวมกันไปกี่คนอ่ะรวมกันไปกี่คน
รวมกันเป็นประมาณ8 ถึง 10คำตอบสุดท้ายเลยพี่
ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่ผิด
คุณไม่รู้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพลงนี้คือเพลงเราบิ๊กบอดี้ครับ
โอ้โห
เพลงนี้พี่ชาตรีใช่ไหม
จำไม่ได้จริงครับอันนี้จำไม่ได้จริง
ไม่ได้นะครับ
โอเค
ไม่ได้ทั้งหมด3คนนะครับคือตอนนี้เหมือนพิสูจน์ฝีมือทั้ง3คนเลย กูว่ารอบหน้าพี่เคนไม่มากูอะไรสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บอกแล้วไงอย่าทักมาตอนอ่อนแอนะ
ไม่ใช่โอ้โห
เฮ้ย
คุณเข้าเพลงได้ด้วยครับเนี่ย
โอ้ขายของเก่งอ่ะ
โห เพลงที่ 4ครับ
ครับผม
ไม่ได้คือไม่ได้มีโอกาสครั้งเดียว
โอเค อ่ะประมาณนี้
แค่ง้างไม้มาก็รู้เอา
เฮ้ยโอ้โห
ถือว่าทำได้ดี
ตอนนี้ตีครบ2คนแล้วครับ
โปเตโต้เนี่ยไม่ใช่ตัดไปก่อนเลยตัดไปก่อนเลย
ไม่ใช่
ใจหายเลยใจหายเลย
ตัดไปก่อนเลย
ใจหายเลย
ต่อมาตีเลยเมื่อกี้เหมือนต่อมาตีเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จิตาซิลิฟูนี่ครับ
ใครได้คะแนนครับใครได้คะแนน
คุณนี่ฮะ
ก็ยัง2-1อ่ะเนาะมันก็แบบ
เพลงนี้เพลงสุดท้ายแล้วเพลงที่5ครับ มีโอกาสครั้งเดียวนะครับทุกคน
เอามึงชนะไปเลย นี่ขนาดนี้
อันนี้คืออะไรฮะรื้อบ้านเหรอหรือว่าอะไร
ตีครบไป2คนแล้วครับตอนนี้พี่เคนต้องถ่ายแล้วพี่ คิดว่าเพลงอะไรครับ
น่าจะเป็นเพลงแบบรุ่นใหญ่เลย
เฮ้ย
แล้วก็เก่ามากเป็นสายร็อกซึ่ง
จรัลมโนเพชรแน่ๆ
เฮ้ยไม่ใช่ ไกลไปมันไกลไปจรัญมันข้ามฝั่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่จรัญสนิทวงศ์
เอาไม่เอา อ๋อโอเคดีเกินไป
ให้คะแนนใครครับคุณให้คะแนนใครครับ
แหมคุณมันชัดขนาดนี้
เอ้ย
เสมอน่าเบื่อว่ะ
จะตัดสินกับกูปะล่ะ
ใครตีเพลงแผลสดได้ ชนะเลย
โอ้โห กูว่าเอาโจทย์กูดีกว่าแล้วเรากลับมาตีเหมือนเดิม เนื่องจากว่าโจไม่ยอมเสมอนะครับเราก็เลยต้องเลือกเพลงตัดสินมาหนึ่งเพลงนะครับ
คุยนะครับอย่าให้ผมจมแล้วก็ผมโผล่ด้วย
แวบไปแวบมา
แล้วก็
แวบมา
ให้พี่เคนเป็นคนทายเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ข้อนี้คือข้อตัดสินครับทุกคนมา
ทำอะไรทำข้าวโพดเหรอ นึกว่าทำป๊อปคอร์นแดกอยู่
ค่ำคืนเขายืนเดียวดายก่อน
กูพยายามส่งจังหวะให้พี่เคนสุดเลยเนี่ย
อะไรวะเนี่ยป๊อปคอร์นเหรอ เหมือนผัดบะหมี่อะไรเงี้ย แค่นี้เลยเหรอ
แค่นี้
เชี่ย เฮ้ยขอโทษ
อ้าวตีครบ2คนแล้วครับพี่เคนต้องทายแล้วพี่
มันใช่วงนี้ใช่ไหม
มาถูกทางพี่เคนต้องทายแล้วครับ
เหมือนไฟดวงนี้ จันดวงจันจันเจ้าไอ้ โชคดีที่คุณตีถูกเนี่ย ผมว่า คุณตีชัดดี
เอาตีพี่ชัดอีกแล้ว
พี่ชัดไม่สวยใช่ไหมหัวกระบาลร่วงหมดแล้วตีขนาดนี้
อ่ะคุณให้
คุณสงกรานต์อีกแล้ว
โอเคครับก็โจก็แพ้ไป
ครับขนาดผมไม่ได้แข่งยังแพ้เลย โอ้โจ
คนไม่จะสงสัยนะ
อ้าวไม่มีอะไรแบบเล่นมุกในขำๆ
อย่าลืมนะครับเพลงแผลสดแล้วก็เขาบอกฝันดีเธอไหมของโจทศกัณฐ์ตรงนี้ แผลสดอยู่ตรงนี้ สำหรับช่องทางการติดตามของพี่เคนนะครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเคนดัมซิลด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปฟังเพลงของโจทศกัณฐ์ได้ที่พร้อมบวกนะครับ วันนี้ลาก่อนละครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตึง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 
ทักมาตอนอ่อนแอ ตอนที่แผลยังสดอยู่ในหัวใจ